สิพาเลาะลงท่งลงท่าเลยเด้อบัดนี้ พาเลาะลงท่งลงท่านี่จ้า สิประมาณนี้แหละ นี่ ทางตอนใต้ตอนนี้ก็จะออกเขียวๆ เขียวหลายหลายจ้า จะออกเขียวๆหลายเลย อันนี้อยู่ทางทุ่งนะจ๊ะ ทางทุ่งที่เขาปลูกไร่ปลูกสวน นอกเมืองก็จะประมาณนี้ละจ้า งามๆเด้อ สาวผู้ไทยให้เบิ่ง สวย นี่จ้า นี่ ทางนี้อะ แถวข้างในเนี่ยจะเป็นบ้านห่างๆกันหลายหลัง เพราะว่าเขาจะปลูกผักปลูกสวน ทำสวนกันซะเยอะเนาะ แถวนี้เห็นบ่ เห็นไหม เลี้ยงม้า พูน นี่จ้า อู้ย คัก งามจ้า วันนี้แดด แดดดีดี แดดแฮงแฮงนี่จ้า ปลูกหยัง อันนี้อาจจะเป็นต้นราบมั้งเนี่ย สาวผู้ไทยคิดว่าน่าจะเป็นต้นราบ จับขากล้องให้แน่นๆ ลมแฮง <laughs> ลมแฮง ขับรถเนาะ เออ ต้นราบแน่เลยเนี่ย อันนี้เขาปลูกต้นราบ อันนี้ต้นราบจ้ะเนี่ย ป่าราบ อู้ นกจ้ะ อันนี้หญ้า อันนี้เป็นหญ้า เดี๋ยวเขาก็เอารถมาเก็บมาเกี่ยว เป็นหญ้าจ้ะ อันนี้เป็นหญ้า เป็นทุ่งหญ้า เป็นเฮือนคนป่าปาย เป็นบ้านคน เห็นไหม เป็นประมาณนี้ละจ้ะ อันนี้ก็เขียวเป็นหญ้า เป็นหญ้า นี่จ้า เราก็จะตีโค้งขับรถ อันนี้คุณชายพาขับรถเลาะ อู้ คืองามแท้อันนี้ อู้ สวยอะ ดูวิวเด้อ สวยมาก นี่งามบ่จ้า บรรยากาศสวย ถ้ามีแดดอะ ทางใต้อะ งาม บรรยากาศสวยมาก เห็นไหม วันไหนถ้ามีแดดเนี่ย วันไหนถ้ามีแดดเนี่ย วันไหนถ้ามีแดดน่ะ ภาพก็จะออกมาสวยจ้ะ ภาพธรรมชาติน่ะ ขอให้มีแดดแบบนี้เนาะ มันจะงามมากเลยนะ นี่ สาวผู้ไทยละสะออน นี่จ้ะ ปีกายเนี้ย ปีกายนี่หน้าร้อนน่ะ แถวเนี้ยจ้ะ แถวตรงเนี้ย แถวเดิ่นตรงเนี้ยจ้ะ สาวผู้ไทยเห็นนั่น เห็นมูสแหม เขากวาง กวางใหญ่สามสี่ตัวอยู่เนี่ยแหม จ้า เขามาตะเลอจ้ะ นี่น่ะ สามสี่ตัวอยู่มุมนี้ละจ้ะ คุณชายจนว่า โอ้ย เกิดมาตั้งแต่ฉันเฒ่าฉันแก่มาอยู่เมืองนี้ ฉันก็เพิ่งเคยเจอแล้ว <laughs> เพิ่งเคยเจอปีนี้แหละ ปีกายนี่แหละแกว่า เพิ่งเคยเจอที่ตัวใหญ่ๆ เข้ามาตรงเนี้ย เขาก็ไปเรื่อยๆเนาะ เขาก็เดินไปเรื่อยๆ ไม่รู้เขาจะไปตรงไหน เพราะว่ามันมีป่าไง นี่จ้า นี่ ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ ฝนตกห่ำก็สิเป็น ฝนตกห่ำก็สิมีน้ำเป็นแอ่งๆ เนาะ โอ้ย เห็นได้กะปูก็มันก็ดี เดี๋ยวเก็บหอยเก็บกะปูเนาะ อันนี้มันไม่ได้ มันไม่มีกะปู ก็สิเขียวแบบนี้อะจ้ะ โอ้ย ลมจวดๆ เลยจ้ะ ขนาดอยู่ในรถขับไปก็ลมจวดๆ นี่ นก อันนี้เป็นน้ำเจิ่งแบบนี้ ก็จะมีนกกระต่าย ค่ำๆ มากระต่ายออกมา งามๆ จ้ะ เนี่ยจ้า บรรยากาศวันนี้ บรรยากาศแดด เนี่ยจ้ะ แดดอะ ถ้าแดดสวย เขียว มันจะมีเขียว เขียวกับหญ้า แล้วก็ท้องฟ้า สีฟ้า แล้วก็เมฆปุยนุ่นนิดๆ นะ วันนี้ บรรยากาศดีจ้า โอเค ออกถนนใหญ่แล้วจ้า สาวผู้ไทย